สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ เดือนสิงหาคมเดือนแปดของเราเข้ามา ค่อนเดือนอีกแล้วนะ โอ้โห เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับ สังเกตไหม ถ้าคนที่มีความทุกข์ทำอะไรรู้สึกว่าหมดอะไรตายอยากนะ จะมีความรู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไปช้ามาก โอ้ย กว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมง กว่าจะผ่านไปแต่ละวัน กว่าจะผ่านไปแต่ละอาทิตย์นะ แต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้า หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมา หรือเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ในอดีต มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เข้ามาเหรอ กูก็จะผ่านมันไปให้ได้ เฮ้ย เข้ามาเหรอ จิ๊บจิ๊บ <laughs> หรือไม่เหตุการณ์ระหว่างนี้ อ๋อ มีอะไรก็ เออ ช่างแม่งมัน let it be นะนะครับ เพราะนั้น ถ้าเผื่อท่านมีความรู้สึกว่าท่านมีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิต เวลามันจะผ่านไปเร็วมาก ไม่รู้ใครเป็นยังไง แต่ผมเป็นแบบนี้ <laughs> นะครับ ผมความรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะ ก็ไม่เป็นไร ความทุกข์อยู่กับเรานาน แต่ความสุขจะอยู่กับเราสั้นๆ มันเป็นวิถีชีวิตจริงๆครับ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุข เมื่อคืนโดนน้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อย สองศูนย์น้อยไปหน่อย เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เม็ดฟูแดง แรงฤทธิ์นะครับ หมายยงเรื่องขายของได้เลยนะ ช่วงนี้บอลกลับมาแล้วจะต้องกลับมาดูแลตัวเองให้หนักกว่าเดิมแล้วนะครับนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องมีอะไรนะ เลสเตอร์ เดี๋ยวเอาใจเชียร์เลสเตอร์หน่อยกับสเปอร์คืนนี้ <laughs> เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยทำให้ร่างกายปรับสภาพความสมดุลของร่างกายครับ ช่วยดูแลอวัยวะภายใน ช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยนะครับ เกี่ยวกับพวก ดี เอ็น เอ เห็นไหมเนี่ยหรือสัญลักษณ์ของเขานะครับ ผิวพรรณต่างๆ มันมันสร้างความสดชื่นนะแล้วก็ทำให้ร่างกายเราดูดีนะครับ หนึ่งหลอด ยี่สิบ เม็ดครับ หกร้อยห้าสิบ บาทส่งทั่วไทยนะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายท่านที่เข้ามาหนับหนุนหนับหนุนกันนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ทักไลน์มาได้ครับ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ครับต้นครับนะในการที่จะสนใจสั่งซื้อลองไปรับประทานดูครับ ยี่สิบ เม็ด หกร้อยห้าสิบ บาทส่งทั่วไทยนะ เช้านี้จัดเป็นน้ำเย็น แก้วประจำล้างอยู่ <laughs> กินแก้วนี้ไปก่อน อืม อืม ครึ่งพอดีเลยฮะ ครึ่งแรก อันนี้ครึ่งหลัง <laughs> เดี๋ยวไปก่อน อ่า เมื่อคืนโดนน้อยไปหน่อย สำหรับเชลซีนะ เมื่อวานนี้บอกแล้วบอกว่า มีหลายคนถามเฮ้ยจะช่วยเชียร์หอยให้ช่วยดึงคะแนนไหมออกไม่อะเอาให้แม่งเละไปเลย <laughs> อยากเห็น <laughs> ให้เละไปเลยแล้วก็เกือบเละจริงๆนะเออเมื่อวานนี้โอ้โหกองหลังเชลซีอย่างนี้อยากเจอนอนเลยไวเลื่อนโปรแกรมมาเลยได้ไหมอ่ะ เลื่อนโปรแกรมมาเลยก็ได้จะให้ไปเยือนเดอะบริดจ์ก็ได้ เออหรือจะมาเอมิเรตก็ได้อยากเจออยากเจอจริงๆ <laughs> เฮ้ย น้อยไป สองศูนย์ นะครับก็เราไม่วิจารณ์เขาแล้วกันเราแค่ขอหัวเราะผลการแข่งขันนะก็ <laughs> นะครับประมาณนั้นเอามาเรื่องของเรา ความกังวลที่ผมมีนะครับอย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกผิดหวังกับฟอร์มโอเคแม้มันจะเป็นแมตช์แรกแต่มันได้เห็นอะไรที่มันเฮ้ย มันรู้สึกเอ๊ะอะไรนิดหน่อยสำหรับในรายพี่หมึกโทมัสปาเตนะ อืมก็ มันก็คงเป็นสัญญาณบอกกันว่าน่าเป็นสัญญาปีสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่า เออแต่ไม่แน่นะเอางี้มันแต่ไม่แน่ฟอร์มวันแรก แมตช์ฟิตครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะเพราะว่ามันเป็นแมตช์ฟิตจริงๆคู่แข่งคู่ต่อสู้ก็ เอาจริงเอาจังนะครับก็เลยทำให้อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างอาจจะยังปรับจังหวะความเร็วอะไรไปบ้างไม่ได้นะเพราะมีช็อตหลายช็อตเลยที่พลาดสำหรับพี่บึกโทมัสปาเต้เอาแกไม่เป็นไร ก็ขอให้ดียิ่งขึ้นแล้วกันนะขอให้พัฒนาไปเรื่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามิเกลเมริโนใกล้จะมาของเราเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ทางริวโซริวโซติดัตนะนะครับเขาได้ถอดชื่อ เขาได้ถอดชื่อของมิเกลเมริโน ออกไปแล้วนะครับออกจากทีมแล้วนะเดี๋ยวผมตามดูนะครับ เรียวโซติดัตครับได้ถอดชื่อตัวของอินาเอลอัลโกซิลนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดได้บอกเลยบอกว่า ตอนนี้ เดี๋ยวเกมที่ ตัวเรอัลโซซิดัตจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของราโยบาเยกาโนในวันในวันนี้คือแข่งไปแล้วเมื่อคืนนี้ จะไม่มีชื่อของมิเกลเมริโนครับจะตัดชื่อ เมริโนออกจากทีมเพราะว่า มีการพูดคุยกับสโมสรอื่นอยู่นะมีการพูดคุยกับสโมสรอื่นอยู่แต่ไม่ได้ระบุโดยตรงนะว่าคุยกับ Arsenal จบแล้วก็ยังไม่พูดอย่างนี้ก็เป็นการให้เกียรติกันละกันนะนะแล้วก็และนี่คือทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการตัดชื่อเขาออกนะครับเป็นไปได้ว่าตอนนี้ กองกลางมิเกลเมริโนได้เจรจาขั้นสุดท้ายบรรลุเรียบร้อยแล้วนะครับอีกทั้งเอดูกัสปานเมื่อวันก่อนนี้หลังจากที่กลับมาจากสเปนแล้วก็มาดูเกมกับวูฟเมื่อคืนก่อนด้วยก็ มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ดูแล้วเหมือนกับ จบดีลปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วนะครับมีข่าวมานะจากสเปนเลยนะครับก็คือตัวของอ่า ผู้สื่อข่าวนะเดี๋ยวชื่ออะไรวะของตัวของมัตติโอโมเลโตนะครับซึ่งเป็นเขาถือว่าเป็นทีหนึ่งของสเปนเลยนะ มัตติโอโมเลโตนะครับเขาบอกว่า ดีลของมิเกล เมริโนจบสิ้นลงเรียบร้อยแล้วครับเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม Arsenal บรรลุข้อตกลงในทางวาจา จบราคาอยู่ที่สามสิบล้านยูโรแล้วก็บวก add-on ด้วยนะครับสามสิบล้านยูโรบวก add-on นะแล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยที่ผ่านมา Arsenal ได้ขอยื่นซื้ออย่างเป็นทางการเป็น paper เป็น official เป็นเป็นทางการอ่ะตอนแรกคือการพูดคุยก่อน นึกออกใช่ไหมฮะพูดคุยกันก่อนโทรให้เป็นอย่างนี้นะขอเป็นอย่างนี้ให้ขอจ่ายเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ยังไม่จบดีลอะไรแต่ว่าตอนนี้ ว่าวันที่สิบเจ็ดได้ยื่นเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตัวเมริโนก็แสดงความมุ่งมั่นตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะขอไปเล่นที่เอมิเรตส์นะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตนี้เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมว่าไม่นานนะครับเราอาจจะได้เห็นมิเกลเมริโนบินมาลอนดอนเพื่อมาตรวจร่างกายแล้วก็ย้ายทีมนะอีกไม่นานอีกไม่นานนะครับการมาของเมริโนจะช่วยอะไรเราอ่าจะช่วยอะไรเรา พี่ข้าวดิกันไลน์ครับเมื่อคืนก่อนนี้เล่นในบทบาทของมิดฟิลด์ตัวรุกใช่ไหมแม็กผู้เล่นหมายเลขแปดถูกป่ะ เอ้ยหกป่ะหกแปดอ่ะมิดฟิลด์ตัวรุกอะตำแหน่งพี่กาลิชชาก้า แล้วก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่า ถ้าถามโดยตรงสำหรับผมนะ ผมอยากให้พี่ข้าวลงมาเล่นในตำแหน่งเดิม คือตัว holding football นะครับดูครอบคลุมกว่าดู มีประสิทธิภาพได้มากกว่าถ้าการมาของมิเกลมาริโนถ้าเป็นจริงนะครับซึ่งค่อนข้างจะเป็นจริงแหละ มาแล้วก็ขยับเอาพี่ข้าวดิแคนไลซ์นะครับมาอยู่ตรงกลาง เป็น holding football นะแล้วก็ขยับเอามิเกลมาริโนไปเป็นตัวรุกเพราะอย่าลืมว่ามิเกลมาริโนเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ที่มี พรสวรรค์ชาญฉลาดจ่ายบอลดียิงบอลคมอ่ะเอาง่ายๆนะน่าจะมีประสิทธิภาพทำประสิทธิภาพให้กับ Arsenal มากกว่านะการมาของมิเกลโนหลายคนบอกเลยมาเร็วๆเหอะมาเร็วๆเหอะตั้งถามตัวผมผมก็บอกเออก็จริงอ่ะมาเร็วเพราะว่าดูพี่บึกวันนั้นนะครับก็ ดูพี่หนึ่งเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนก่อนก็มีความรู้สึกว่าอืม เราควรจะต้องมีแล้วล่ะนะเพราะว่าอย่างว่าล่ะครับมันก็ล่วงโรยตามกาลเวลาแล้วก็สภาพร่างกายด้วยพี่หมึกดูเหนื่อยนะแต่ก็อย่าลืมต้องให้เครดิตเขาด้วยเขาก็สู้จนจบนะแล้วก็การที่เราได้ลูกที่สอง นะก็เป็นเขานี่แหละครับที่อาศัยไหวพริบความเก่าของเกมรีบกดบอล ตอนแรกเมื่อวานที่ผมเอ๊ะใครว่าจำไม่ได้ใช่ไหมแต่มาดูซ้ำดู replay ดูหลายๆครั้งพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับรีบเอาบอลมาแล้วก็กดบอลติ้งปุ๊บแล้วก็เปิดต่อมาให้ตัวของคลายฮาวเวตทันทีซึ่งคลายฮาวเวตยืนประสานงานคู่กับบุกโยซาก้าอยู่นะกดบอลนิ่งปังผู้จัดผู้ตัดสินยังยังไม่ไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าบอลตายบอลตายเสร็จอ่าโอเดนการ์ดโดนฟาวใช่ไหมโดนฟาวหรือใครโดนฟาวในกลางสนามเนี่ยพี่หมึกรีบกดบอลปุ๊บตวัดบอลด้วยเท้าขวาส่งมาให้กับคลายฮาวเวตแล้วก็ ส่งให้บูโยซาก้าก่อนจะปั่นยิงเข้าเสาแรกเป็นลูก สองศูนย์ แล้วก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยในการเล่น ที่ชาญฉลาดนะครับเพราะนั้นก็ หวังว่าคือหวังว่าขอให้พี่หมึกกลับมา ฟอร์มดีเหมือนเดิมแล้วกันนะก็ไม่เป็นไรนะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของไอ้เจ้าอันไม่ใช่เจ้า <laughs> พี่มิเกลอาร์เตต้าหน่อย <laughs> พี่มิเกลเมื่อคืนวันก่อนตกลงใครเป็น man of the match มะ ตกลงเป็นอ่า บุกโยซาก้ายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งหรือเป็นดาวิดลายาที่เซฟสี่เออยังไม่เออผมยังหาคำตอบไม่ได้เนาะใครเป็น man of the match มีพี่น้องหลายคนบอกว่าดาวิดลายาเป็น man of the match นะ ก็ใครนะใครใครใครทราบข้อมูลก็ส่งมาหน่อยแล้วกัน <laughs> ส่งมาหน่อยนะครับอ่ะ พี่มิเกลเบต้าบอกว่ามาพอใจนะหลังจากเพราะว่ารู้มันเป็นแมตช์แรก แมตช์แรกจะไม่มีอะไรง่ายเสมออ่าเขาบอกงี้นะครับเพราะว่าแต่ละทีมเตรียมตัวมาดีความฟิตพร้อมมันมีมาอยู่แล้วนะครับอ่าพอใจในผลงานโดยรวมนะครับแม้ว่าอ่ายอมรับว่าทีมควรทำได้ดีกว่านี้ในช่วงครึ่งหลังครึ่งแรกอ่ะโอเคแต่ครึ่งหลังอ่ะรู้สึกมีอยู่ช่วงหนึ่งมันหายไปอ่ามันหายไปช่วงที่วูฟกลับมาบุกตั้งหน้าตั้งตาบุกเราอ่ะนะครับแล้วก็ ยังมีในบางแง่มุมที่เราจะต้องศึกษามีบางแง่มุมมีบางจุดที่เราควรจะต้องปรับปรุงนะครับแต่แน่นอนโดยรวมแล้วผมมีความสุขมากๆที่เราสามารถที่จะเปิดสนามได้อย่างสวยสดก็คือการเก็บชัยชนะเขาไม่มองอย่างอื่นยังไงขอให้เก็บชัยชนะไว้ก่อนไม่ใช่จะหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ไม่รู้แหละขอให้เก็บชัยชนะไว้ก่อนบอกกันนี้พี่สัมภาษณ์พี่พี่ตาเขาสัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนะหลังจากจบเกมนะครับอ่า เขาบอกว่าเรา control ไม่ได้หลายอย่างมีบางช่วงเวลาโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังเพราะว่า สังเกตช่วงเวลาครึ่งเวลาหลังเนี่ยเราเสียบอลได้ง่ายมากๆนะครับอาจจะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะความเหนื่อยล้าหรือเปล่าอาจจะยังที่ยังไม่ปฏิปต่อหรือยังไม่แบบฟิตพร้อมเต็มที่ ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้แต่ว่าต้องยกเครดิตให้กับวูฟแฮมตันและลูกทีมของเกลลี่โอนิลโดยเฉพาะเกลลี่โอนิลด้วยเห็นไหม ให้เครดิตคู่ต่อสู้ด้วยนะครับต้องให้เครดิตยกความดีความชอบให้กับวูฟด้วยเพราะว่า อ่า ถ้าเขามีการจบสกอร์ได้ดีกว่านี้คงสร้างความลำบากใจให้เรามากกว่านี้นะครับก็พี่ต้าก็ยังให้เครดิตนะครับอ่า ผู้สื่อข่าวถามว่าเอ้ยแล้วดิแกนไลท์เป็นไงที่จะต้องออกจากเกมการแข่งขันในช่วงก่อนหมดเวลาพี่ต้าบอกว่า ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเป็นแค่ตะคริวนะครับเป็นตะคริวแล้วก็อย่าลืมว่า ไลซ์เองอ่ะดิแกนเองอ่ะไม่ได้มี pre-season กับเรามากนัก ไม่ได้มี pre-season เขาเพิ่งกลับมารวม ก็มาลงเตะในอ่ากับ ลิเวอร์คูเซ่นกับตัวของโอลิมปิกลียงสองแมตช์หลังใช่ไหมช่วงไปทัวร์ pre-season อเมริกาไม่ได้ไปเพราะว่าช่วงเดินอยู่พักร้อน เสร็จจากยูโรรอบชิงเสร็จปุ๊บเต็งก็ไปพักร้อนนะก็บอกว่าเขาเป็นตะคริวครับเขาไม่ได้มีช่วง pre-season คือความฟิตความพยายามความของร่างกายมันยังไม่มาเต็มพร้อมนะครับแต่ว่าเขาก็มีความพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็โชว์ฟอร์มได้น่าได้น่าทึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าช่วงท้ายเกมจะมีปัญหานะ อันนี้ต้องชมทัศนคติของพวกเขาเพราะเขาบอกว่า พี่ข้าวอ่าพี่พี่พี่ต้าก็ถามกันบอกว่าให้พร้อมหรือเปล่าที่จะลงสนามในแมตช์เนี้ย พี่ข้าวบอกว่าผมพร้อมผมพร้อมแล้วสำหรับเกมแรกก็คือการที่แสดงความฟิตให้เห็นนะนะ การที่จะลงจะการที่จะลงเล่นได้แมตช์หนึ่งนะมันต้องผ่านความฟิต นะครับผ่านความฟิตด้วยสถานีหนึ่ง สอง สามอะไรบ้างและทีมสตาฟกับทีมแพทย์ ทีมการกายภาพเขาจะคอย checklist ให้พี่ต้าว่าคนนี้ผ่านคนนี้ไม่ผ่าน ก็คือพี่ข้าวผ่านแหละนะครับแต่ว่ามันมีอาการที่อาจจะเต็มที่จริงๆนะเป็นอาการที่แบบเหนื่อยล้าจริงๆก็มีอาการตะคริวขึ้นได้นะครับก็เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรทั้งบุกโยซาก้าทั้งพี่ข้าวดิกันไลซ์นะครับถือว่าเป็นคนสองคนที่มี อ่ามีวินัยดีมากเพราะว่าในช่วงพักร้อน ที่ยังไม่ได้ไปรวมกับทีมเนี่ย เขามีการทำ test ส่งให้กับสโมสรตลอดนะ มีการทำ test ส่งให้สโมสรตลอดการทำ test คืออะไรอ่ะสมมติว่าช่วงเช้าเก้าโมงถึงสิบโมงสมมติอย่างนี้นะ ว่าปั่นจักรยาน ครึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรปุ๊บเขาก็จะมีการไลฟ์สด <laughs> ส่งไปสตาฟดูนะไม่ใช่อัดเทปก่อนล่วงหน้านะอ่าเป็นการไลฟ์ เป็นการไลฟ์ให้ดูเลยตั้งกล้องแล้วก็บุกโยซาก้าก็ปั่นจักรยานที่ที่ผมเคยเห็นนะ ให้กับสตาฟโค้ชที่อยู่อยู่อเมริกาดูอ่ะพูดง่ายๆคือเป็นการส่ง test ให้ดูทุกครั้งเป็นการส่งการบ้านเอาง่ายๆอ่าช่วงนี้ควรจะทำอะไรคนนี้ควรทำอะไรเพื่อรักษาความฟิตอ่าให้คงอยู่ไว้ตลอดนี่คือสิ่งที่พี่ต้าก็บอกว่าพวกเนี้ยมีทัศนคติที่ดีมีวินัยที่ดีนะครับแล้วก็ ช่วงหลังจากจบซัมเมอร์ทั้งสองคนก็บอกว่าอยากกลับไปร่วมทีมให้เร็วที่สุดแต่ตัวพี่ต้าเองเบรกไว้บอกว่า พักผ่อนก่อนอ่าให้ร่างกายมันอ่า clear cut ชัดเจนก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่อ่า เขาให้สัมภาษณ์มานะครับ ในความตัว ความเชื่อมั่นในตัวของตัวคายฮาแวร์ตแล้วก็ตัวของกาเบรียลเจซุสแล้วก็ในรายของ เลโดทอสซานั้นนะครับพี่ต้าบอกว่าพวกเราโชคดีเรามีนักเตะที่มีคุณภาพหลายๆคนเลยอยู่กองอยู่รวมกันนะแล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือทำให้ พวกเขาเหล่านั้นมีการพัฒนาให้มากขึ้นกว่าเดิม มีนักเตะที่ดีนะ ไม่ใช่แบบโอเคดีใจแล้วว่ามีนักเตะที่ดีนะแต่สิ่งที่พี่ต้าควรจะทำและสิ่งที่พี่ต้าเขาทำคือ จะทำยังไงให้นักเตะที่ดีๆเหล่านี้พัฒนามากยิ่งขึ้น คือเข้าใจตามผมทันใช่ไหมโอ้ได้นักเตะร้อยล้านมานักเตะคนนี้ดีมาแล้วเอาดีใจส่งลงไม่ใช่ เขาบอกได้มาแล้วนะเราต้องทำยังไงให้เขาเด็ดดีกว่านี้อีกอ่านี่คือสิ่งที่พี่ต้าได้ทำนะครับพวกเขาเก่ง อ่าพวกเขาเก่งเต็มใจที่จะเล่นในตำแหน่งที่ผมมอบให้นะครับนี่คือสิ่งที่เราโฟกัสนี่คือสิ่งที่เราพยายามพัฒนาให้เขาโอเคดูดีที่สุดนะก็คิดว่าอย่างนี้นะครับอ่าทางของแกรี่โอนิล แกรี่โอนิลกุนซือของอ่าวูฟแฮมตันก็กล่าวชื่นชมนะครับต้องยอมรับนะก็เขาก็พยายามเล่นดีนะครับแม้ว่าเขาจะเสียอ่า ตัวหลักไปสองตัวนะก็ถือว่าเอาใจช่วยวูฟละกันแมตช์หน้าเจอเชลซีก็ <laughs> จัดให้หน่อยจัดให้หน่อยนะครับแกรี่โอนิลบอกว่าเอ้ยพวกเราก็เล่นกันได้ดีนะเขาชมนะอ่าเขาเขาพูดถึงลูกทีมครับคิดว่าพวกเราอยู่ในเกมตลอดครับมีโอกาสครองเกมบุกนะแต่ว่า ผมอะยังต้องการคุณภาพอะไรที่มั่นกว่านี้แล้วก็ ชื่นชมดาวิดรายาเขาบอกลูกเซฟลูกนั้นมันเป็นลูกเซฟมหัศจรรย์ลูกหนึ่งที่เขาเห็นในชีวิตนี่เลย <laughs> เขาบอกโอ้ลูกเซฟนั้นคือธรรมดาเราสตาฟข้างหลังอะ เฮแล้วอะเต็มเฮแล้วอะเพราะว่าโอ้โหลูกมันเข้าหัวไอ้ตัวไอ้น้องที่ยืมมาจาก สเปนอะ มันมันเข้าหัวจริงๆอะซึ่งที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ยชิบหายแล้ว <laughs> แม่งเปิดแม่นด้วยแล้วไอ้น้องนั้นมันฉีกเตี๋ยนำหน้าวิลเลียมซาลิบาแล้วก็มงยังมองยังไงก็เข้าอ่ะคือจังหวะนั้นมันเราเราสังเกตเห็นนะแม้แต่เป็นพี่ดาวิดลายาปฏิเสธลูกนั้นนะครับเขาบอกว่า มันน่าเหลือเชื่อจริงโชคไม่ดีจริงๆที่เราไม่ได้ประตูนี้นะจอเก้นนะจอเก้นในตัว สเปนนะครับแล้วก็ ผมว่าอันนั้นน่ะแมตช์ช็อตนั้นเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นการโหม่งที่ยอดเยี่ยมนะแต่มันก็เป็นเซฟที่เหลือเชื่อที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันจากดาวิดไรยาเขาชื่นชมดาวิดไรยานะครับมีเซฟหลายๆสวยมีเซฟหลายๆเซฟให้เห็นนะก็พี่ต้าได้พูดถึงโทมัสปาเต้ด้วย พี่ต้าได้พูดเลยนะครับอ่าพูดถึงนะมาฟังดูเขาบอกว่า เออในครึ่งหลังละมันมีปัญหาแน่ๆแหละแล้วผมคิดว่าเขาคงจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเกมยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เดี๋ยวมันจะดีกว่านี้ ไม่ตำหนิเลยเห็นเปล่า ไม่ตำหนิเลยนะครับอ่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำได้ดีกว่านี้เพื่อจะทีมเพื่อจะทำให้ทีมของเราได้รับการปกป้องมากกว่านี้นะก็คือสิ่งเขาคงจะต้องกลับไปเรียกไปเรียกฟิตไปเรียก เทคนิคไปใส่เทคนิคต่างๆให้ให้มันดูเข้มแข็งรัดกุมกว่านี้นะครับเมื่อวานถ้าไม่ได้ดาวิดรายาก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยในที่นี้ผมไม่ได้บอกว่าเราอาจจะต้องเสียประตูหรือเรางู้นอย่างนี้นะอ่าแต่ถ้าเผื่อเรา นะก็ถ้าเผื่อถูกไล่มาด้วยสภาพที่ นำอยู่แค่ลูกเดียวมันก็ต้องมีความกดดันมันเป็นโมเมนตัมทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวก็ต้องตามดูหวังว่าคงจะได้พูดคุยได้มีการอ่าก็อย่างที่บอกไง หลังจากที่เรายิงประตูได้ก็จะมารวมกลุ่มกัน นะมารวมกลุ่มกันแล้วก็มาติวมาติวเข้มกันอีกครั้งว่าตรงนี้เป็นยังไงแม้ว่าจะได้ประตูนะอ่าทุกคนก็ยังมีสีหน้าโอเคมันก็ดีใจอยู่ช่วงหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็มารวมกลุ่มกันในตำแหน่งจังหวะนี้เป็นยังไงตำแหน่งนี้ใครยืนผิดพลาดน่าจะอย่างนี้ไหมหนึ่งสองสามสี่เป็นการเวิร์กช็อปกันตลอดเวลาซึ่งสิ่งนี้พี่ต้าได้สอนนักเตะนะครับให้มีการพูดคุยสื่อสารกันตลอด คือนึกออกไหมถ้าเผื่ออยู่ต่อโค้ชโค้ชอยู่ข้างสนามบางทีไม่ได้ยินน่ะแต่คนที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะจะต้องคอยสั่งการเรียกมาตุยเรียกมาติวมีจังหวะเมื่อไหร่มาคุยเรียกมาคุยเฮ้ยจังหวะนี้ยืนตำแหน่งผิดนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจังหวะนี้ทำได้ดีเฮ้ยถ้าแลบซ้ายแลบขวานะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะขอปิดท้ายวันนี้ข่าวจากสเปนนะครับถ้าใครจำก็ได้คือนิโก้วิลเลียมนะไอ้เจ้าปีก กึ่งปีกมิดฟิลด์กึ่งปีกของทีมชาติสเปนแล้วก็ของแอตเลติกบิลเบาครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆอ่ะของสเปนนะครับแล้วก็ข่าวล่าก็คือบาร์เซโลนาซึ่งตอนแรกสนใจนะครับสนใจในนิโก้วิลเลียมแต่อย่างที่ผมบอกให้ฟัง บาร์ซ่าตอนนี้ถังกำลังแตก ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าถังกำลังแตก เงินมีแต่มันไม่สามารถที่จะใช้ได้แบบสุรุ่ยสุร่ายจับจ่ายแบบ ไม่ไม่สามารถจับจ่ายอย่างนั้นได้แล้วไงเพราะว่าไหนจะต้องโอ้โหมันมีหลายเรื่องอ่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรบานซึ่งค่าเหนื่อยนักเตะแต่ละคนที่ไปอ่ะมันก็เยอะก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยบาร์ซ่าตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมแล้ว เพราะว่าอะไร ค่าฉีกสัญญาฟังดีๆนะ ฟังแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะตกใจค่าฉีกสัญญาของนิโก้วิลเลียมที่จะไปจากแอตเลติกบิลเบาอยู่ที่สี่สิบห้าล้านปอนด์ น้อยหรือน้อยน้อยหรือมากอ่านึกเอาดีๆ สำหรับทีมกับทีมทีมแบบบาร์ซ่าเนี่ย ไม่เอานิโก้วิลเลียมแล้วยกเลิกยกเลิกตัดสินใจไม่เซ็นแล้วเนื่องจากว่าค่าฉีกสัญญาสี่สิบห้าล้านปอนด์ดูแล้วแพงไป แพงไปหรือตัวเองไม่มีตังค์อ่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องมาคิดกันนะ ก็เลยทำให้ Arsenal ครับ ยังคงกลับไปให้ความสนใจนิโก้วิลเลียมอีกครั้งนะเพราะตอนแรกอ่ะตัวของนิโก้วิลเลียมไม่อยากจะย้ายเพราะอยากอยู่ใช้ชีวิตในสเปนอ่ะหรือไม่อยากย้ายแต่ว่าพออย่างนี้ปั๊บเนี่ย เหมือนกับตัวเองอยากจะย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ไงแต่ว่าเหมือนก็อกหักอ่าเหมือนก็อกหักก็เลยทำให้ Arsenal โดยนักข่าว เขาให้เหตุผลว่ามีโอกาสที่ Arsenal จะหวนคืนกลับไปเอานิโก้วิลเลียมสี่สิบห้าล้านปอนด์พี่น้อง ถามใจพี่น้องอ่ะเอาอ่ะ <laughs> เอาไปช่วยซาก้าวิ่งหรือเอามาเล่นมาตี้แทนมาตี้ก็ได้เออนะนึกออกว่าเฮ้ยสี่ห้าล้านแม่ง มันถามตัวผมมันถูกงี้วะสี่ห้ารีบคว้าเลยดีกว่าเปล่า <laughs> นะเอาทิ้งท้ายในไลน์ของนิโก้วิลเลียมแล้วกันนะครับก็คงจะประมาณนี้นะเมื่อวานนี้ต้องขออนุญาต กราบขออภัยพี่น้องนะที่มีหลายท่านต้องเข้าไป ปะทะอารมณ์คารมกับคนบางคนซึ่งผมก็ตัดสินใจดีดออกไปแล้ว นะครับดีดออกไปแล้วเพราะว่าอะไร ผมว่าเขามีความไม่เข้าใจหรือต้องการจะมาเกลียนหรือต้องการจะมาป่วน โดยใช้คำถาม ใช้คำถามอะไรดีวะ อ่ะอย่างเช่น ถ้าเล่นได้แค่นี้ก็คงจะเฝ้าถ้วยเหมือนเดิม หนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งนะเมื่อวานนี้คนคนนี้มาสี่เม้นสี่ห้าเม้น และมีพวกเราเข้าไปตอบไปโต้ด้วย เริ่มจากถ้าฟอร์มอย่างนี้ คงจะกลับไปนอนเฝ้าถ้วยเหมือนเดิมอันนี้คือหนึ่งสอง คลายแวตยิงน้อยจังถ้ายิงอย่างเงี้ยสกอร์คงจะไม่ไหลหรอก สามทีไบรตันยังยิงเอเวอร์ตันได้ตั้งสามลูกนี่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 อย่างนี้นะเนี้ยอ่าเขาใช้ตรรกะอย่างนี้นะ แล้วก็สี่ อะไรนะข้อสี่เดี๋ยวผมแคปอยู่ไหนวะเออมีอันนึงอ่ะที่แบบ อะไรวะ นั่นแหละนั่นแหละเขาใช้แบบประเภทประเภทประเภทที่แบบไปเปรียบเทียบกับทีมอื่นโอ้เรายิงได้แค่สองศูนย์กลายเป็นว่าเมื่อวานชนะสองศูนย์นี่ไม่พอใจเว้ย จะต้องยิงให้มากจะต้องโชว์ฟอร์มอย่างเทพนะผมก็เลยบอกกับว่าทำไมอ่ะลิเวอร์พูลบุกไปเยือนยังชนะน้องใหม่แค่สองศูนย์เองบอลเดี๋ยวนี้มันก็ทันกันหมดแล้วเขาบอกว่าอย่างน้อยคุณจะยิงบุ๊กสักสี่ห้าลูกผมก็เลยบอกว่าอันนี้มันพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้แชมเปี้ยนชิพบางแมตช์ที่มันเป็นสี่ห้าลูกมันเป็นจังหวะลูกเกมอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่าอ่าอย่างนี้ก็คงกลับไปนอนถอดถอดกอดถ้วยเหมือนเดิมเฝ้าถ้วยให้เขาเหมือนเดิมก็เลยขออภัยพี่น้องนะครับ ดีดแม่งออกไปกันความรำคาญนะผมไม่อยากให้คนที่ทัศนคติลบๆอย่างนี้อยู่ในช่องนะครับ ความเห็นต่างเราแลกเปลี่ยนครับ เห็นต่างแล้วแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นข้อมูลให้กันและกันผมก็ให้ข้อมูลท่านท่านก็ให้ข้อมูลผมมีหลายท่านก็ส่งข้อมูลมาซึ่งมันข้อมูลบางทีผมก็ไม่รู้ไอ้อย่างแมวน้องแบบเมื่อคืนผมก็ยังไม่รู้เลยโอเคผมแม่งมันไม่ได้ยอดมนุษย์เว้ยจะรู้แม่งหมดทุกอย่าง นะครับแล้วก็ถามจะได้ตัวศูนย์หน้าเมื่อไหร่มิเกลเมโลโนจะมาวันไหนอย่างเงี้ย ถามผมอย่างเงี้ย มึงเอาเบอร์พี่ต้ามาให้ผมเนี่ย <laughs> ใครมีเบอร์พี่ต้ามั่ง นะพี่มิเกลอาร์เตต้านะไม่ใช่เบอร์ลิต้า <laughs> ตายอ่ะ มาถามผมอย่างเงี้ย จะได้ศูนย์หน้าคนไหน เมริโนจะมาเมื่อไหร่ โอ้โหแม่เจ้า ลาออกไปทำเป็นผู้สื่อข่าวที่ลอนดอนเลยดีกว่า <laughs> นะเอาประมาณนี้นะครับเข้าใจกันละกันผมก็เป็นคนทำช่องที่อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง ดึงข่าวจากนู้นจากนี้มาแปลข่าวจากนู้นนี้มานำนำเสนอช้าบ้างเร็วบ้างก็แล้วแต่บรรยากาศและสถานการณ์ณช่วงเวลานั้นๆนะก็โปรดเข้าใจกันด้วยแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าคิดอะไรไม่ออกดูเฉยๆก็ได้นะไม่ต้องเม้นถ้าคิดว่าจะเม้นอะไรไม่ออก อย่าเม้นมา จ <laughs> ริงๆนะแล้วก็ตั้งใจจะแซะหรืออะไรก็นะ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 ครับก็ก็ตามนี้ผมไม่อยากให้มาทะเลาะกันในห้องนี้นะครับก็คงประมาณนี้นะกราบขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการ ชมคลิปกันยาวๆก็ต้องเข้าใจบางทีพี่น้องบางคนก็บอกกันบอกว่า คลิปพี่โฆษณาเยอะก็ต้องกราบขออภัยช่องอยู่ได้ก็ต้องพวกนี้แหละครับ ถ้าไม่มีโฆษณาท่านคิดว่าผมจะอยู่ได้ไหมอ่ะ <laughs> นะแล้วก็ต้องอยู่ที่พวกท่านด้วยแล้วพวกท่านจะช่วยสนับสนุนช่องกันมากแค่ไหนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาเลยแค่นั้นเองนะประมาณนี้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับหน้าฝากไว้ก่อน ยี่สิบเม็ดครับหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับบูมดีแน่นะ สดชื่นสดชื่นครึ่งหลัง หมดดีไหมหรือจะหรือจะหรือจะเหลือไว้ทดเวลาหน่อย อืม กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันพอดีนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับคุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ